ก็จะแปลครับ อ้าวญาติโยมท่านใดมีอะไรมาถวายหลวงปู่ไหม
ครับก็ กราบขอโอกาสครับผมวันนี้ลูกๆหลานๆญาติธรรมทุกทั่วสารทิศได้เก็บดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับกราบขอถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับผม
เดี๋ยว
ท่าน โดยท่าน ผู้ว่า
เชิญท่านผู้ว่า
ชยันศิริมาศนะครับเป็นคนขึ้นไปถวายหลวงปู่นะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทอง อากาศถวายหลวงปู่เป็นตัวแทนนะครับของญาติธรรม นะครับ ท่านผู้ว่าท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับท่านชยันศิริมาศ
ขอเชิญรับพรเลยนะ เดี๋ยวคณะสงฆ์จะได้ให้พร กราบขอโอกาสพระเดชพระคุณกล่าวขอ เป็นโอกาสเป็นผู้นำในการให้พรครับผม พระเดชพระคุณหลวงปู่มีอายุมั่นขวัญยืน120 ปีเหมือนกับพระอานนท์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิจฉตุสเปปุเรนตุสังกปัง จันโดปนะระโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพพิติโย
โย
วิวั
เววั
ชช
ชัันตุ
นตุสัพพะโล
บ โร โค
โค
วินา
วินาศ
ศ
ตุมา
ตุมัน
เตภ
ภ
วัตวันต
วัน ต รายโย
ราย โย สุขี
สุจิติ
ติ คายุโกภ
ยุ ภ
วะ
วะสัพ
อภิวาทนาสิ
ดนาสิ เร
ลิ
ส
ส
เน
เน จังวุ
จั งบุ
ธา
ธาปัจจา
ประจา ยิโน
ยโน
จัตตา
จัตาร
โร ธรรมาวัฏ
ทันติอายุวันโน
ติอายุวัน โนสุขั
สุขัง
ง
ภาลังโส
ภาลั ง
อัน
ตราโท สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะสเนอโรโค สุขิโต โห หิสหสะเพ นิย ติปิโส อัตถระโท สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะสเนอโรโค สุขิโต โห หิสหสะเพ นิย ติปิโส อัตถระโท สุขิโตวิรุณโห พุทธัสสะสเนอรุณโค สุขิโต โห หิสหสะเพ นิย ติปิ
รัตนัตยา
นุภาเวนะรัตนัตยาเตสสะสยุคโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยเสติทานัง
ลาภังโสติ
ภะคยังสุขังภารังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวถึงจยสวาสตวาสาจะอายุจะเสวเส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ครัง
ราคันตุสัพพเดวตาสัมบพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเดวตาสัมบพุมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
นิมนต์ คุกเข่าขึ้นกราบหลวงปู่ก่อนนะ ลูกหลานขอโอกาสครับผม
พวกเราเตรียมประนมมือครับ
พร้อมนะคณะสงฆ์เอากราบ
เราอย่าเพิ่งกราบนะครับ
กราบ กราบ
พวกเราเตรียมกราบ
พวกญาติโยมอรหังพร้อมกันแม่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ